เสมอกันแล้วครับ19-19ครับ
ครับยกนี้นี่ตัดสินเลยนะครับ
หาก่อนเลยครับ นักชกสาวญี่ปุ่นครับยังไงครับโดน
คณะ อาวุธอะไรครับเนี่ยพยายามขยับเดินครับวงใน ยกเข่าตีครับรูปร่างดีแล้วก็อาวุธเนี่ยจะหลากหลายกว่านะครับ
แรงครับต่อยครับต่อยครับ เพชรสายป่านตอนนี้นี่ครับ ต้องพยายามเอาตัวรอดไว้ก่อน พยายามตีครับตีครับ
เพชรสายป่านนี่มวยเข่าครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเนี่ยโอ้อาวุธมาเยอะครับ นี่ครับจังหวะ ถีบไว้ครับถีบอีกทีหนึ่ง โอ้ดูมีความเร็วด้วยนี่ครับแม่วงในไม่เอานะครับทางด้านคานะ โอ้โห
ลุยต่อครับยก2ครับ เดินเข้าหาโอ้โหนี่ครับ
โอ้นี่ครับแม่ชนเลยครับจังหวะต่อยหมัดแล้วดูอาวุธแยกตามประเภทที่ออกนะครับ
ได้ครับ ตีได้เรื่อยๆด้วยครับโอ้โหมีศอกดักแต่ตีอีกแล้วครับวงในครับจับในได้
แล้ววงในเนี่ยนัก Muay Thai จะจับได้สวยกว่าครับนี่ครับเสียบเสียบเข้าไปเอาครับคานะนี่แม่ไปเล่นวงในกับเพชรสายป่านเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ต้องสู้ในครับ ขยับมาตีครับ พยายามต่อยครับโอ้โหแต่แลกเข่าครับ เท่ากับคนละยกครับวัดกันที่ยกสุดท้ายครับจะออกมาแบบเสมอกันแล้วครับ19-19ครับ
ครับยกนี้นี่ตัดสินเลยนะครับที่แล้วนะครับ31-14ครับ เอาละครับถือว่าเกมนี่เบียดนี่ชนะ ก็ได้ชนะไปเลยนะครับถ้าชนะยกนี้
โอ้แต่ดู ขวางไว้เอาตีได้ตีได้ครับวงในตีได้ครับลุยต่อครับซ้ายมาครับตีครับ ถึงตัวตีครับจากนั้นเพชรสายป่านเตะขวามาครับคานะครับเพชรสายป่านแล้วก็หมดยกสุดท้าย
ไปที่มุมน้ำเงินครับโอ้โหเพชร